อ่า นี่นะครับ จะเป็นตัวที่เราลองอัดออกมา อ่า วันนี้ตื่นเช้ามาก็คือมันก็จะแข็งแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นทะลุนะครับ อ่า อยู่นี่นะครับ อ่า จะเป็นทะลุ นี่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ เป็นบล็อกขนาด สิบห้า เซน หรือบางที่จะเรียกว่าอิฐคานนะครับ อ่า ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษเราก็ทำให้ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ ตัวนี้มือโยกนะครับ อ่ะ ตัว ตัวนี้จะอัดได้ทีละก้อนนะครับ เพราะว่าก้อนจะใหญ่เต็มหน้าแม่แม่พิมพ์พอดีครับ อ่า อ่ะตัวนี้เราออกแบบมานะครับ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นบล็อกธรรมดาก็ได้นะครับ เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนแม่พิมพ์หรือเปลี่ยนกล่องบล็อกนะครับ อ่ะเรา ตัวนี้ลูกค้าสั่งก็คือออกแบบมาทั้ง ทั้งใส่แบบพิมพ์บล็อกคานและบล็อกธรรมดาอ่า อ่า นี่นะครับของร้านเรา เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ อ่าเรา ตัวนี้เราใส่น้ำเยอะหน่อยมันจะเปียกหน่อยนะครับ อ่า ครับ อืม ครับ อ่านี่นะครับจะเป็นที่เราอัดออกมาสักครู่นะครับ อันนี้ขนาดสิบห้าเซนลูกค้าสั่งพิเศษนะครับหรือบางที่จะเรียกกันว่าอิฐบล็อกอิฐคานนะครับ อ่าตัวนี้แข็งมากหนักมากนะครับอ่า ตัวนี้เราทดสอบทดลองเครื่องออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า อันนี้เป็นบล็อกขนาดปกติธรรมดา นี่นะครับตัวนี้จะเป็นขนาด หกจุดสอง เซนธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็คือตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนกล่องได้นะครับ อ่า นี่นะครับเราออกแบบไว้ให้สำหรับเปลี่ยนแม่พิมพ์ตัวนี้หรือกล่องอิฐบล็อกนะครับ เปลี่ยนตัวนี้มาสลับเป็นตัวนี้ ลูกค้าสั่งสองตัวเลยตัวธรรมดา ก็คือเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นแม่พิมพ์ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น อ่า แม่พิมพ์ธรรมดา นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พิมพ์สองก้อนธรรมดาที่ใช้กันทั่วไปหกเซนสอง อ่าเราก็จะเปลี่ยน กล่องหรือแม่พิมพ์ชุดนี้กับชุดนู้นออกแล้วเราก็จะเปลี่ยน ที่ ลิ้นตัวกดนะครับอ่ะตัวนี้เราจะมีเจาะรูเผื่อไว้ให้เราก็เปลี่ยนน็อตได้เลย เราก็จะถอดตัวกดออกอ่ะ ครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับอ่า เครื่องหนึ่งชุดจะมีอะไรนะครับเครื่องหนึ่งชุดก็จะมีเครื่องอัดอิฐบล็อกชุดหนึ่งแล้วก็จะมี กล่องลากหินฝุ่นแล้วก็จะมีโต๊ะกลับ เนี่ยครับเอาไว้กลับอิฐบล็อก แล้วก็จะมีกระเบื้อง กระเบื้องตัวนี้เราแถมให้ไปสิบแผ่นไปเป็นตัวอย่างนะครับ ลูกค้าสามารถหาซื้อแล้วก็ตัดใส่เองได้เลยอ่าส่วนมอเตอร์ ทุกเครื่องของเรา ของร้านเรานะครับจะใช้เป็นมอเตอร์มิตซูบิชิทั้งหมดเลยแต่ว่าตัวนี้ นะครับตัวโต๊ะกลับแล้วก็ตัวกล่องนี่จะเป็นตัวใหม่ ก็คืออันนี้เราเป็นตัวรองของเรามันก็จะเก่าหน่อยเพราะว่ามันจะเปื้อนอ่ะครับ เดี๋ยวเรา ลองเสร็จแล้วเราจะพ่นสีกันต่อครับ อ่านี่นะครับจะเป็นตัวที่เราลองอัดออกมา อ่าวันนี้ตื่นเช้ามาก็คือมันก็จะแข็งแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นทะลุนะครับอ่า ดูนี่นะครับ อ่าจะเป็นทะลุ นี่นะครับ ก็คือจะหนักหนักมากนะครับแข็งแน่นหนักมากอ่าบางคนก็เอาไปทำเป็นอิฐคานนะครับบางคนเรียกอิฐคาน มา เนี่ยครับตัวที่เราลองออกมาเมื่อสักครู่ อ่า นี่นะครับรู สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับอ่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอิฐบล็อกธรรมดา อ่าที่เราลองกันออกมา ครับ ทั่วไปที่เขาใช้สร้างบ้านจะเป็นตัวนี้ครับผมบาง ตัวนี้บางที่เขาก็จะไปทำเป็นอิฐคานนะครับเป็นคานรอง อ่าแล้วก็ก่อขึ้นหรือว่าไปทำรั้วอีกทีนึง แต่ว่าตัวนี้จะหนาแล้วก็แข็งแรงมากหนักมากนะครับ